แล้วพอรู้ว่ามีเราอีกคนนะครับ หลังจากที่ ที่เขาเขาจะไปทำงานเขาส่งเงินมาให้แม่ให้เอาเราออก คือคือมัน
งั้นแสดงว่าเขารู้
เขารู้ฮะเขารู้
ว่ามีพี่ต้อ
ใช่พอมีปั๊บเนี่ยคือเหมือนกับว่าเอ๊ะ ที่บ้านจะลำบากอะไรเงี้ยเขาคิดว่ามีสองคนพอละเขารู้สึกว่าเฮ้ยมันครอบครัวจะลำบากนะคือเขาไปแบบที่แบบไม่ไม่ไม่ได้บอกแม่เลยนะว่าคือจู่เขาเขาไปเลยเพราะว่าตอนนั้นอาจจะมีตาเขา
อืม
มีมีทะเลาะอะไรกันนิดหน่อยครับเรื่องปากปากเสียงกันหน่อยเห็นเห็นที่ยายเขาเล่าให้ฟังแล้วก็เขาก็เลยไปเลย
ครับ อืมอืม
เพราะเวลาที่เราไปบ้านเพื่อนก็ดีหรือว่าไปหาหรือเจอคนรอบตัวที่เขามีกันครบแหละมันทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่มี moment อย่างเงี้ย เรามี moment ที่เขา วันพ่อเขาถือพวงมาลัยไปกราบพ่ออะไรอะไรเงี้ยหรือว่าเราอยู่เขาเราต้องแบบ
อืม
move ออกมาซะอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่ามันมันมันไม่ใช่เราไม่ควรอยู่ตรงนั้นอะไรเงี้ยมันทำให้เรารู้สึกว่าเราเจ็บเราออกมาดีกว่าอะไรเงี้ย
มันไม่ใช่ที่ของเราแล้ว
ใช่ครับรู้สึกว่าพอเราทำงั้นเราอะไรที่มันไม่ใช่เราเราออกมาดีกว่า เป็นภาพเด็กๆที่ทุกคนอยากมีนะว่าเวลาที่เราวาดภาพครอบครัวครับผมว่าทุกคนแหละเด็กทุกคนมันจะมีความ
ค่ะ
นะพ่อแม่ลูก
ฝันว่ามันจะมีภาพพ่อแม่ลูกนะ
มันขาดหนึ่งคนเนาะที่จะอยู่ในภาพ
ใช่ครับแล้ว
ถ้าวันนั้นมันมีโอกาสจริงๆ น่าจะเป็นเรื่องที่น่าจะดีใจมากเลยเนาะพี่เนาะ
ใช่ ครับมันเป็นอะไรที่แบบว่าผมว่ามันเป็นภาพที่หาซื้ออะไรไม่ได้แล้ว
ค่ะ
แต่ละคนก็จะมีภาพอย่างเงี้ย ไว้ไว้ติดกัน
อืม
ทุกคน
เหนื่อยกายตามหาลมเพลียหลับไหล แต่ใจ ข้างใน ไม่เคย หลับลง นั่งลงร้องไห้แม้ในฝัน รำพึงรำพันสักวันคงได้สมประสงค์เพราะแรงแห่งใจ ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้นอนุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า